สวัสดีครับ
มึงสิมาสวัสดีกูไอ้ดัง
ผมอยากจะขอความอนุเคราะห์
มึงต้องมาเว้าแล้วกูรู้แล้วมึงสิเว้าหยัง
แค่9 วัน
เก้าแมวยังมืออื่นมือฮื้อก็มืองานแล้วมึงเป็นบ้าบ่
เมื่อคืนเนี่ยไม่ฝัน
ฝันหยังฝันได้อีโตได้ไม่อีบ่
ไม่ฝันว่า ไม่ไปกู้เงิน แม่บ่ให้เงิน ไม่ไปกู้เงินมาซื้อไมโครโฟน ไมค์บลูทูธ
จี๊ มึงนำเนาคักวะ
บัดทีนี้ ไม่ขอกู้สัก10,000เขาเจ้าเราคิดดอกเบี้ยใหม่เพิ่มอีก3,900ไม่แล้วว่าโอ้ย ผมเอามาโปะนี่สิลดให้บ่บ่ว่าซั่น ไม่ลดบ่กู้ คิดซะว่าสงสาร
มื้อนี้มันที่ไหนแล้วมันใกล้จะฮอดมื้อ
วันนี้วันที่13ครับ สงกรานต์เด้อมื้อนี้
มึงสิไปส่งกับไผ มึงไปส่งกับพี่หลอกบ่
เอา ขอความอนุเคราะห์
โอ้ต้องมาบอกไหมมันใกล้สิมื้องานแล้วก็ที่ป้าเอิ้นเอามันสิยาก
เฮ้ยยืมเงินหมู่ก็อยากอายหมู่ล่ะ
ว่าเขาสิเลิกคบมึงย้อนมึงยืมเงินเขาอยู่ ยืมมุ้ยมองกำหนดสิใส่ เขาก็มีครอบครัวคือกันเนาะ หาได้ก็ใส่หาบ่ได้ก็บ่ต้องใส่เลยเนาะ อันนี้หาได้ก็ใส่หาบ่ได้ก็ใส่มันก็ห่วย
ผมจน
ยืมคนมึง กล้ายืมเขาสามเที่ยอยู่บ่
ยืมเขาสองเทื่อแล้วนี่บ่กล้ายืมอีกเทื่อนึงเดี๋ยวนี้ <laughs>
ถ้ากูเป็นหมู่มึงกูก็บ่ให้ยืม
อยากอายยืมเขา
บักโดนไปกับไผ
ไปกับหมู่ใหม่ เราสิ
มึงปล่อยไป หาเลย
เราสิไปไสนี่ แต่งตัวมื้อนี้
เอ้ากูก็ถ้าแปลงเป็น จำฟันกูตัว
ว่า
มึงปล่อยไปนำไผเด้อนี่
ไปกับหมู่ไปกับหมู่
เอาหมู่หยังก็เรียกโควิดเขาว่าไปปิดได้ไหนมึงก็ปล่อยไปนะ
โควิดอยู่สวนบักม่วงพู้นแหม หมู่มันหลายแท้ ก็เลยปล่อยไปจักคราวหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
9 วัน
9 วันยังงานกูอีก3 มื้อนี่3กับ9อันไหนมันไกลกว่ากัน
อืม บ่กล้าโทรหาหมู่เว้ยอยากอาย
โอ้ย บ่มีก็บ่ต้องใส่ล่ะแต่บ้านเขายังบ่มีทอมึงเขายังเฮ็ดได้
ครับ เมื่อคืนไม่ฝันเหรอเด้
กูว่ามึงฝันเรื่องไม่กูฝันมึงว่ามึงฝันเรื่องหอยหลายกว่า
โอ้ย ไม่ฝันเรื่องไม่จริงๆฝันเรื่องไปกู้เงินจริงๆเรื่องนั้นผมบ่คิด
ป้าสิไปกู้อันเอามาให้ค่ารถจังได๋ของเขากู้เพื่ออะไรตัว
ป้าเลย
ไปกัน
โอ้ยบ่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  บ่อยากรบกวนผู้ใดนอกจากแม่ตัวเอง
เอาบัดหากูมึงคือลบดีแล้วกูถามมึงเนี่ย
เอาแม่เด้แม่
แม่มึงตายบ่เป็นกูถามเนี่ย
เออ อืม
สมมึงสมควรสิถนอมแม่มึงนี่ไว้มึงยังมาเบียดเบียนดีคัก
ผมจะคืนอยู่
จีมึงยังมาเว้ามึงเอาไปเท่าไหร่แล้ว จะขึ้นตลอด ปักใจเพื่อน
เอาไม่ก็คืนดีๆได้ล่ะ
ขึ้นอยู่แล้วมันพันใจกู
โอ้ยเนาะ
กูสิไปส่งน้ำจิ้มลูกค้ากูเฮียผู้หนึงนั่น
ไปยัง
ห่วย นั่นส่งหลายมันอยู่เฮียเงินเขาก็โอนมาแล้วจักสิไปนำหาไส
อยากเอาเงินคืนให้เขาตัว
คือหยังคันมันเห็นเจ้าตู่ใครหรือบอกเขาสั่งไว้ตั้งแต่วันพฤหัสวันพุธพฤหัส มันยามันติดวันหยุดก็เลยเลื่อนเป็นวันจันทร์ นำหาที่อยู่ก็บ่เห็นบัด
เอ้ยนะ
มึงก็อดเอาซ้ำ3-4มื้อบ่ได้บ่มึงอดบ่ได้บ่บักนึงมาเอาเสือก
ผู้
บักนึงมาเอาเสือกแล้วว่าหั่น
ผู้ใด
กูเชื่อล่ะ
เอาเสือกไปยังผูกคอตายบ่
ว่ามึงจะไปหยังมึงจะผูกคอตายบ่เอิ้นมา
<laughs>
ตอบมันเลยเด้อ
มันเอาเสือกไปยัง
หมอยักบ้านแล้ว
เอ็ดน้ำไก่มันน่ะละ
บ่กล้าตายดอกรุ่น
<laughs> มื้อนี้แม่ว่าสิไปแพร่อยู่
เอามึงสิเรียนไปหยังเขาคือว่าเขาปิดเขาหยังมันคือไปดี
บ่แม่นแพวังใหญ่เป็นแพลำพันศาสตร์แพเขาเจ้ายกสะดุ้งนี่นะ หากินปูกินปลาหนีโควิดตั่วเนาะ
มึงไปหาแม่ใหญ่หน่อยอยู่กับมึงไปหาแม่ใหญ่หน่อยใส่นี่ให้กูได้เด้อ
เป็นหนี้หยังไว้อีกบัดทีนี้
กูเอาปลามาเล่ากูบ่ได้จ่ายแล้ว
น้อยเดะ
เอามึงบ่จักแม่ใหญ่หน่อยบ่
บ่
มึงมาบ่ทันบ่
ฮะผู้ใด
ก็สมัยไปอยู่บ้านไปเช่าอยู่บ้านรอเฮือนเพิ่นนั่นล่ะรู้จักกันกับเพิ่น
บ่จักดอก ไม่ลืมเบิดแล้ว
มึงบ่ทันละมาวังซั่นมีแต่เฮียมรู้
เป็นหนี้เพิ่นไว้จักบาทล่ะ
ปลาถุงหนึงจักจักบาทบ่ถามมันราคา
20 บาท
บ่เกิน25ดอก
เออ มีอัน
20 บาทจ้ะ
มีวิสกี้ขาวอยู่บ่อยู่ร้าน
เขาบ่ให้กินมึงก็ยังเสือกกินอยู่เนาะ
ไม่ถามซื่อๆไม่บ่ได้ว่าสิไปกิน
มีอยู่แล้วมีทั้งไงทั้งหมด
ไม่บ่กินดอกไม่กินกาแฟนั่น อืม เออ เลยบ่ได้เรื่องซ้ำเรื่องของใหม่ก็ได้
เฮ้ยมันผ่าน3 มื้อก่อน
อีก3 มื้อบ่
โอ้ย3 มื้อบ่รู้ว่าผลว่าสิออกมาจั่งใดเด้
ไม่ล่ะคือเป็นจั่งซี้วะไม่อยากได้เป็นตาตายตาตายได้เลย
มึงเฒ่าแล้วมึงบ่เป็นเด็กน้อยปัญญาอ่อนพอสิเว้าบ่รู้เรื่อง
เอาอีหลีเลยโอ้ย
แม่งบ่บอกห้า
อยากได้เป็นตาตายตาตาย หาได้มาแล้วก็
สิไป ติ มึงสิปลุกเสกได้คืออัน หนังนี่มันบ่ได้เด้
นอนก็ฝัน คันได้แล้วจั่งสิมีความสุข
จังซั่นละคนมันเคยได้มันบ่เคยถูกขัดใจมันเป็นจังซั่นล่ะ แล้วบ่ได้บัดนี้มันจะตายบัด
สิตายแล้วเดี๋ยวนี้
แต่เก่าอยากได้หยังก็อยากได้เบิด
ช่วง จนจนโอ้ย หนี้งวดรถเขาก็โทรหา หนี้นั่นหนี้นี่ก็โทรมา ไม่ละบอกว่า ผมบ่มีงานแล้วผมถูกไล่ออกตกงานแล้วถูกสั่งปิดกิจการทั้งเบิดแล้วผมบ่เหลือหยังแล้วจักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเลยว่ะ
รถหยัง
<laughs> มอไซค์
เอาคือเอาใจเอาสิ
เอาอยู่แต่ว่า ถ้าเจ้าอยากให้อิหยังของเขาละเออสร้างดอก สิโทรให้บักจ้อย
สรุป
สิโทรให้มันเสียเงินงวดอีกงวดหนึ่งแล้วก็สิพักผ่อนชำระ
สรุปแล้วมันเอาหรือบ่เอา
มันเอาถ้ามันบ่เอาก็สิไปเอาคืนมาอยู่ ส่งมาหลายแล้ว เอาไว้
มันบ่เอามันเอากันดี
เออถ้าบ่เอาก็สิเอาคืนมาล่ะเพราะว่า เอาไว้แต่ให้ลูกขี่ยามใหญ่
เพื่อบอกโดดสิไงมันตกหลุมแล้ว
อ่ะบ่ได้หยังบ่เนี่ยบ่ได้ความคืบหน้าบ่
บ่ได้หยังดอก
อืมครับครับครับ
หวังก็หวังลมๆแล้งๆไปซื่อ แล้ว
โอ้
อีก3 มื้อผ่านไปธุรกิจบ่ไปได้สวย มันก็บ่ได้คือเก่าคันไปได้สวยก็อาจจะได้
อาจจะแม่นบ่
ก็อาจจะตัว กูบ่ให้ความหวัง มึงอย่ามาหวังอิหยังกับกู มึงได้มาหลายแล้วมึงพอจบพอสิ้นแล้ว